สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิเดินทางไปนครเนาะไปนครไปบ้านพ่อเท่าคิง เออพ่อ
บ่บ่ฮอดนคร
พ่อนางลิลลี่
เอาเจ้า
ฮอดบางกลางไง
บอกพี่น้องนั่นเจ้าว่าผิด
ว่าว่า
เจ้าว่าพาไปอยู่หน้าแขนบ่แม่น
เอาจังแล้วข่อยเข้าใจว่าอยู่นักแก่ขอโทษขออภัยเด้อพี่
บ่
เออ
น้อง
บ่บ่
เอาบ้านนี้ยังก่อนเนาะนางอ้นบ้านนี้ก่อนล่ะ
บ้านกลางไง
บ้านกลางไง
เออ เพิ่นเพิ่นจำผิดเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่า อืม
สิฮอดแล้วนี่น่าฮอดแล้วฮอดแล้ว
อืม
สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนาทีระลึกมาแล้ว นาทีระลึกของน้องลิลลี
โอ้ย ตื่น่เต้นเนาะที่ได้พ่อกัน
น้องลิลลี
มันเปลี่ยน่สื่อเป็นอันน้อง
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่แค่นั้นล่ะ
เออ เออ
เอาตกไปถามญาติพี่น้องเอา
อืม
แมนค่ะ โอ้ยถ้าเราเห็นลูกเราครั้งแรกเราก็สิดีใจเนาะ
โอ้ โอ้ยน้ำตาตกพุ่นน่ะเนาะ
อืม บัดนี้พอดีเราสิได้บอกให้เพิ่นถ้าเพิ่นมีมือถือเบิ่งใน YouTube เด้อบัดนี้เบิ่งลูก
ทำยังไง อืม อืม
เป็นหยังลูก
เพื่อนน่ะ
มี
หลาน
อืม
เพิ่นมีน้องอีกผู้หนึ่งได้พี่น้อง เป็นผู้หญิงซ้ำ
แม่นบ่
ได้ยินบ่
ซ้ำนางลุงนี่
อันได้ยินบ่น้องลุงเพิ่นบอกกันพี่สาวลิลลี่เพิ่นว่า เจ้าอย่าลืมคำเว้าเจ้าเด้อ
เสียง เสียงร้านหน่อยเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ อ
ไปพ่อพอแล้วก็สิไป เด้อ
คำเว้าอีแม่เว้า
อ๋อ
ไอ้หยังไง
นั่น
ไอ้หยังจะเป็นไอ้หยังลูกล่ะ เจ้าคือผู้น้อยกว่าหมู่แท้ในรถนี่
เอาก็ค่อยอายุน้อยแล้วก็ได้พ่อปี
ไอ้เพชรร้ายกว่าหมู่
เอาแล้วสี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้อง หัวงอกหลายเสียนแล้วเด้อ
เอิ้นเฮิ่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 นเออจ้าจ้าจ้ามาหน้าน้อยเด้สะมาหน้าน้อยเด้พี่มาหน้าน้อยเฮาพี่อันน่ะมาหน้าน้อยนี่บ่คือหมูดอกหัวจักนี่นี่หัวจักนี่หัวเหม่งพร้อมหัวเหม่งพร้อมนี่อื้อหือฮันน่ะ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 มาหน้าน้อยนี่บ่คือหมูดอกพี่น้องเอ้ย
มันก็ว่าไปเล่นน้ำเยลุงเอา
อ่าหยุด
บัด บัดยังมาดอยู่เลยพี่น้องยังท่านได้เปี้ย
อยู่แต่กับแม่นี่นล่ะเพิ่นน่ะ
อืมมาแรงพุ่นล่ะ
อ่า
อืมถ้าเก่าเห็นเยลุงเห็น อันพี่ลิลลี่คือว่าแลนกอด
โอเคมีปัญหาหยังกับป้าบ่นี่เจ้ามีปัญหาหยังกับป้าบ่ฮะ
เออ
หาบักหลาเป็นหยังลูก
มันเว้าแวดแวดอยู่
บักหลาเป็นหยังลูกว้ายว้ายจ้าจ้าจ้าโอ้โอ้จ้าอืมโอเค เอาเอาก้นออกแล้วลูกอืมพนน่ะนางอ้นว่าสิฮอดแล้วพี่น้องค่ะเพื่อนติดแคมทางว่ะสิแวะถามพี่น้องเขาก่อนว่ะ
สิแวะถามหมองอัน
เบิ่งแหน่พี่น้อง
เขาเคยอยู่แล้วหมองกระต๊อบน้อยๆแหละ
บรรยากาศ อืมอืมพี่น้อง
ถามเขาในนี่แหละ
ถามแถวนี้บ่
เออ จอดจอดจอด
จอดนี่เออจอดจอดอ่า
จอดถาม
พี่น้องพากันลงแล้วค่อยถ่ายเบื้องหลัง พี่น้อง <laughs> เขาถ่ายเบื้องหน้าก็ถ่ายเบื้องหลังผู้มันกวักเอาแวบๆอยู่นางอ้นพุ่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 น
เออ เออ
พี่น้องเอ้ยมีตะกล้องเอ้า
เดี๋ยว
นักข่าว <laughs> พี่น้องนักข่าวเด้อนาทีระลึกมาแล้วพี่น้องค่ะ
อืมนาทีเลือกมาแล้ว
อ่านั่นน้องคิงเพิ่นสิเห็นพ่อเพิ่นเพิ่นสิให้สิห้องพะนะ
วันนี้นะบ้าวเพชรเนี่ยตั้งใจพามาหาโดยเฉพาะ
อืม จ้าโอ้นี่เด่นไอ้เพชรค่อยๆมาอันนี้เขาจำได้แล้วบาดนี้
อืม
นี่พี่น้องค่อยจำได้แล้ว พี่น้องค่อยเคยมาตะกี้นี่
อืม
เออ
เอาเดี๋ยวคนจะไปจอด
ไปพี่น้องมานี่ เอาพ่อลงไปแล้วแล้ว ยากเนาะเจ้ากับลูกเจ้านี่เนาะไปพี่น้องนี่แหละตะกี้ข่อยเคยมา พี่น้องค่ะ นี่เด้อเฮือนพอเทาคิงเพิ่นโอเค ไปค่ะอ๋อมากล้วยพี่น้อง มีคนอยู่บ่พุ่นมองเพิ่นเผาไฟพุ่น มันเพิ่นอยู่ต้นหมากขนุนพุ่นบ่ต้องย่างไปพุ่น ต้องย่างไปพุ่นพุ่นเห็นหมองเผาหญ้าพุ่นแม่นเราอยู่เราไปอยู่ในเฮือนได้นี่ นี่ล่ะพี่น้องตะกี้
อันนี้เฮือนหลังนี้เป็นเฮือนอันที่ว่าอันน้องคิงเคยอยู่กับแม่เพิ่นกับอันพ่อพ่ออัน อันน้องคิงเด้อพี่น้องเด้ออ้นก็เคยเคยอยู่นํแต่กี้แต่ยังน้อยแต่เฮาะเฮินเดินอากาศเหตุงานเหตุการณ์ผู้แหละอ้นก็มาแวะ
ข่อยก็เคยมาแต่ข่อยจำได้แล้ว
อืม
ข่อยเคยมา
อยู่นี่แหละแต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยเนาะ
แต่ว่าดีเนาะที่ติดถนนดำเลยเนาะดีให้
สีติดถนนดำเลย
ไปไปย่างไปลูก
หัวช่างถูกไปไกล
อืมน้องลุงก็เป็นตากล้องให้แม่ได้ยอดได้พี่น้องเอ้ย
น่าน่าอยู่หมู่หมู่บ้านในหมู่บ้านเด้อเด้อน่า
อืม
ทิ้งจำได้ว่าทิ้ง
จะอยู่
ขิงจำบ่ได้ดอกแต่แต่ทำมันน้อยกว่านั่งอันนั่งมาหน้าอีก อืมน้อยกว่ามาหน้าอีกตะกี้นั่งว่าเราปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้อง เราปลูกผักกะหล่ำนะหัวบอกใหญ่ตะกี้นะอืมไปไปเบิ่งว่าสิเห็นบ่น้องเห็นแล้วจักผู้ใดน่ะแม่นเมียเราบ่เราได้เมีย
ไอ้ขาวเอาเมียเรา
โอ้น้องแม่บักขิ้งบ่
แม่แหละนี่
แม่นได้เนี่ยมาคิงนี่
โอ้ฮานโอ้คนลุกมาหายข้าว
สิมาหาพ่อเพิ่น
ตลาดพามาหาพ่อคนอยู่ตลาดบ่
ตลาด เออ
อยากมาหาพ่อเลยพามาหาพ่อ
เอออยู่ตลาดอยู่ตลาดเอ็งงานอยู่ตลาดเลย
เพิ่นเฮ็ดงานอีหยังอยู่ตลาด
เอ็งงานสร้างตลาดนี่แหละ
โอ้
โอ้อยู่ในตลาดเลยเนาะ
อยู่ตลาดเลย อยู่หลังลานเริ่มเลยยุ่งยุ่งยุ่งแต่กัน
เพิ่นได้ เพิ่นได้เมียใหม่บ่
บ่บ่เราอยู่ผู้เดียวน่ะเป็นโสด
โอ้
เออ
อยู่ผู้เดียวเพิ่นเป็นโสดเลย
เป็นโสดเด้อ
สิไปหาเพิ่นได้บ่นี่
ต้องนั่งนะลูกเราก็ตาย ลูกเราก็ตายไปได้เออ
สิบห้าปีแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่
สิไปหาเพิ่นสิเห็นบ่นี่
สองหลัง เห็นเห็นอยู่ตลาดนั่นแหละ
แม่เพิ่นน่ะบ่ได้มา
ตลาดไสนี่อยู่ตลาดหมองใด
แม่นไปเสือ
แม่เพิ่นก็อยู่บ้านหั่นแหละแต่ว่าบ่บ่ได้มานำ
โอ้อันสองหลังนะลูกเพิ่นอยู่นาโดนหันตาย ลูกเก้าเพิ่นน่ะนะลูกที่อันได้เมียนาโดนตะกี้พูดเนาะตายรถชนรถชนอยู่นครปฐม
อืม
โอ้หลังหลังจากอันเขาเลิกลากันเพิ่นก็ได้เอาเมียใหม่แล้วแมันบ่
ไม่ได้เอาไดเลิกแล้วแม่บักกิ้งกันแล้วเลยล่ะ
อันอย่ามาใกล้ควันไฟอัน
ไม่ได้เลยโอ๊ตบ่มีบ่มีเลยบ่มีบ่มี
เออเออ
ยังบ่มียุ่นกันเรื่องเลย
เพิ่นขายเครื่องเพาะ
ขายเครื่องในตลาดเฮาไป
เฮ้อเฮ้อเอกตลาดสร้างตลาดซุมเจ้ามาน่ะได้นี่
โอ้เฮ็ดตลาดสร้างตลาดโอ้เพิ่นเว้าภาษา
ตั้งตั้งตั้งพาลูกชายเพิ่น
โอ้
บ้านเพิ่นคอยเรา
มาหา
โหไปสนับสนุนไปหา
บ่เข้าใจ
แล้วก็ถามหาอยู่มีเห็นแต่เฮิงแล้วก็ผืนอยู่
เออ คอยเราบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าภาษาบ้านเพิ่นอืมเพิ่นเว้าผู้ไทยเนาะ
อือลูกก็คิดฮอดอยู่ บ่แล้วมีจากเฟซติเซื้อมาลูกรอดเดี๋ยวที่พ่อมันเนาะดังกันนี่
อย่าว่ารูปล่อได้เพิ่นเป็นนางสาว
ไปเบิ่งเดี๋ยวที่ไปเห็นแต่แต่ยังหน่อยทุ่มค่อยกะดีมาเยี่ยม
เป็นได้ล้านสาวใด
อยู่ตรงนี้ล่ะนี่
เพิ่นเป็นหลานสาวใดเพิ่นบ่แม่นอันนั้นใด
จ้าบ่
เพิ่นเป็นนางนั่นใด
โอ้
อืม
อันซุ่มตะโดดอันผู้นาโดดนะเป็นผู้ชายใดผู้หญิงเป็นผู้ชายได้นะฮะ
เอ้ย
อืม
เอออย่าเป็นผู้ชายได้นะฮะอยู่นาโดดนะฮะอันที่ตั้ง
ไปซะไปหาเราอยู่พุ่นได้อยู่
เออหาอยู่ตลาดเด้อ
ป้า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 
พาไปเบิ่งเดี๋ยวที่ไป แล้วก็จมห้าอยู่
อ่ะรู้จักตลาดมาแล้วบ่ได้พูด
ฮู้ฮู้ฮู้คอย
ที่ไปกัน
โอ้ยตลาดนะเดียวตลาดเดียวนี่แหละ
ฮู้เบิด คอยอยู่นี่
เอ้ยอันผู้ติดแม็กก็ดึงลงดีนะกว่าแม็
แม่น บ่
นี่ก็เฮิ
กก็ได้
เราหูเออ
งเติบเนาะ
ไอ้ข้าวแล้วมันหูจักมันน้ำตลาดนะ
เออ
ทำเอกงานอยู่ฮะ
คอยละว่าโอ้ย เราอันนั้นยังบ่เด้หรือว่าแน่ไรนะ
เจ้า เจ้าเป็นนี่ยังกับเล่านี่เลย
บ่เขาเป็นพี่น้องเรา
โอ้เป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง
ไอ้น้องกันเออ
เจ้าก็ฮู้จักอยู่บ่หลานคิงนี่
จักอยู่ว่าบ่เคยเห็น
หูจักต้นเกิดใครก็มาอยู่มาเยี่ยมอยู่นี่แหละ
ฮู้นะจนได้เลี้ยง
โอ้
ค่อยได้มาเยี่ยม
บ่
ฮักคอยลืมหักซื้อเจ้าจะซื้อเพียงก็
บ่ข่อยอยากว่าจังซี่ ฟังเด้อข่อยสิว่าจังซี่ข่อยน่ะอยากมาถ่ายบัตรประชาชนให้ ให้เพิ่นนี้
เออเออ
อันแรกจะมาหาพ่อ
เออ
เพิ่นเออ
คนน่ะนะ
ก็สิมาหาพ่อให้พ่อเพิ่นพาละลูกเพิ่นไปถ่ายบัตรประชาชนให้
แม่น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  ได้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 หมด
ได้เบิดบ่
ที่ไป พ่อมันก็พาเอ็ดมือละเนาะเอ็ดเพื่อกะดี
เออเพิ่นขึ้นทะเบียนบ้านน้ำพ่อเพิ่นบ่
คำลูกเรา คำลูกเราแม่ละมาเออน้องเขาเอาเบอร์น้องเขาเอารีผู้เรา
นะ น้ำเออน้ำเอื้อยน้ำน้องเล่าวพูดแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ใช่
เออ
แสดงว่าเราขึ้นสัญชาติไทยแล้วแมันบ่
พาไปเบิ้ง หึ
นางคิงนี่เพิ่นขึ้นสัญชาติไทยแล้วแมันบ่
แม่น
ตั้งแต่เพิ่นคลอดนั่น
ตั้งแต่คลอดอะแล้ว
โอ้
คอยเอาใบเกิดมาอยู่
โอ้โอ้
โอ้ซุมเจ้าก็พามาเอ็ดเลยเนาะ
โอ้ยกะหลานเฮ็ดได้ได้ซะอยาก
ละปลาละหินแม่มันเด้
พามาเห็ดบัตรประชาชน
แม่มันเด้
แม่มันก็อยู่บ้านพุ่นละเราก็เฮ็ดงานเหตุการณ์อยู่บ้านอยู่ลาวพุ่นละ
ใครอยู่ได้มีงานทำนี่เนาะ
แม่นเออกะ
อืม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 
เฮ็ดไปหั่นละ
ซุมเจ้าข้ามมาซึ่งเลยนี่
มุกดาหาร
ข้ามมุกดาหารนี่
เพิ่งลูกกู
แม่น
มาไก่เติบเนาะ
มาเลย
ใกล้ๆอยู่ได้
อาสะไปได้เอ้ยบัดนี้ขอบใจหลาย
เออที่พาไปเบิ้ง
ป้าขอบใจเด้อ
พาไปเบิ้งจะห้ามมันล่ะครับมีไปไปเบิ้ง
ๆขอบ จ้าจ้าจ้าโอ้ยอันนี้แค่หอยแล้วสิไปขายตลาดบ่นี่
ไปขายตลาดไปก้อยขาย
โอเค โอเคจ้าจ้า
ซื้อซอยนี่เด้อ
จ้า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 อืม
เราพาไปแหละ
ไปบัดนี้สิพาเพิ่นไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ได้เมื่อดอกมือนี่ค่ะ
จ้าโชคดี
บ่ได้เมื่อดอก
จ้าจ้า
นอนอยู่นี่แหละ
จะนอนอยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
มือได้เฮินเขาอยู่ในบ้าน
โอ้จ้าจ้าจ้า
อืม
ไปพี่น้องบัดนี้สิพาไปหาอยู่ตลาดอยู่พุ่นแล้วบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้มองเฮือนพ่อเท่าคิงอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่เราเขามีให้มีที่มีทางเนาะเออ ที่แคมทางคักแน่เออ
แต่แต่แต่ว่าอันนั้นยังยังได้ปั้นพี่น้องอีกได้เนี่ย ดินตอนนี้นะ
เออปันบ่ปันบ่เกี่ยวกับเฮาดอกว่าพื้นแต่เพิ่นมีที่มีทาง
อืม บ่แม่น อันเราเล่าให้พังอะนะบ่บ่แม่นเฉพาะของเราผู้เดียว
โอ้นี่แหละตะกี้นางหลาเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้อง อืมไปไปสิไปหาพ่อเพิ่นได้บัดนี้
แป้นนะคะนี่ค่ะ
อืมเพิ่นน่ะไปไปไปอืมมาฮอดน่ะได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหลังคาคือเฮ็ดหลังคาตลาด
มาหาลูกแม่ลูกชายเจ้านี่ นี่
แม่นได้พุ่นพุ่นพ่อเพิ่น
เบิ่งเลยว่านี่ใหญ่แล้วนี่
ไปหิบมามา มาเบิ่งลูกเจ้านี่
เอาบอกลูกเจ้านี่
นี่ได้นี่ลูกนี่
นี่แหละเท่าคิงเลยนี่ค่ะ
นี่เท่าคิงนั่น
มามามาลงมา
ลงมา
กอดลูกนี่มามา
คอยอุต
พามาแล้วนี่
จักจักปีละซุมเจ้าบ่ได้พ่อกันนะ
สิบกว่าปีเลยได้
คิงมันก็
โอ้แล้วเขาไปถามกับเจ้าอยู่ในอันอยู่ในเฮือนน่ะ
อืมเขาไปหอนเฮือนผู้ใดให้แล้วคิง
ให้แล้ว โอ้ยไห้น้ำร้านเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยคอยก็ดีใจ
ไห้น้ำร้านแล้ววันนี้
เอาไปนั่งเว้ากันบัดนี้
สิบกว่าปีบนเห็นหน้าพ่อ
เราก็ยังแข็งแรงน้อยข่าวก็ได้
ใหญ่ทำพ่อแล้ว
อืม
เรื่องขึ้นพุ่งเล็กบ่ได้นี่
อืมเราแข็งแรง
น่าเนาะเออยังแข็งแรงอยู่เลยขึ้นพุ่งเล็กได้
แล้วก็ยังรูปหล่อคือเก่าเราอืมให้แล้วจักปีละสิบกว่าปี
ทอดเนาะ
อืม
ตั้งแต่สามขวบเนาะเออ
แม่มันก็อยู่อยู่ว่างคุณแหละเห็นงานอยู่ว่างนะ
นี่แหละพ่อเรา
หอดแห้ง
พ่อแล้วนะลูกกราบพ่อนะแม่ลูก
ไปตั้งแต่
อืม
เออ
เออคนสิพามาหาดูดู
แล้วเด็กขาวๆนั่นมันน่ะบัดนี้ก็สิพามาดูอยู่แล้วด่านเปิดแล้วบ้านเฮา
อายุเท่าไรละเดียวนี่เจ้าไอ้ขาว
ห้าสิบสามปีแล้ว เราก็ยังหนุ่มๆอยู่นะ
ห่างจากลูกจะปี
จำบ่ได้
คอยว่าอันคอยไล่เบิ่งหัน
เป็นอะไรดีใจว่าตื่นเต้นเพราะ
สิบสามปีเจ้าห่างจากลูกเจ้า
เจ้าสิได้เห็นลูกเจ้าตลอดละบัดนี้
สิบห้า
สิบห้าละ
สิบห้าแล้ว
ยัง
ก็ยังว่าแล้วสิพามาถ่ายบัตรนี่
ให้ให้เจ้าเห็ดให้แน่
อยากพาเพิ่นไปถ่ายบัตร
ใบเกิดใบยังข่อยเอามาเบิดละ
ถ่ายบัตรให้เพิ่นแน่
อยากให้เพิ่นมีบัตรประชาชน
อืมสิบห้าปี
สบาย
ที่จริงไทยยุทธยุทธาตุกูก็ได้บ่แม่น
หึบ่แล้วเพิ่นอยากเห็นหน้าพ่อแล้วก็เลยพามาหาพ่อก่อน
ก็จะให้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้พ่อแล้วพาไปถ่ายมันจะง่าย เออ นี่แหละพ่อเพิ่น
อยาก
เป็นอะไร
อยากพาไปอันนั้นน่ะไปลิ่นน้ำกันกับลูกชายก่อนได้บ่ค่ะ
เออเพิ่นเป็นผู้สาวเด้อ
เพิ่นเป็นผู้สาวเด้อ
อืม
ด่านถ้ากระเปิดกับข้าวข้าว
เป็นอะไรลูกดีใจปะดีใจจนไห้นะ
คือมาข้าวใช่ไหมนี่
ว่าเพิ่นขาวเพิ่นเกลี้ยงได้
บ่ได้เห็นอันกัน
อืม
สิบสามปีแล้วพี่น้อง
หรือแม่คือดำ
แม่คือดำเพิ่นได้เจ้าเด้ซะเพิ่นได้ผิวเจ้าเออ
เรียนอยู่อันมสองมสาม
เพิ่นน่ะซะมากันปะ
มสามเพราะว่าเที่ยวแต่ง่ายโรงเรียนแล้วก็เลยเรียนบ่ทันหมู่บันได
<laughs> โดนเห็นกันเนาะ
ครั้งแรกแล้วนี่เพิ่นเห็นนี่ โอ้ย
นี่ถือผู้แค้นเธอลูกมึง
โอ้ยจะแม่นจบจะแม่นหูทนะอื อืม
สุขภาพร่างกาย
จะเป็นผู้ใดไงจะคือ
เท่าละใดมีลูกมีเตาเป็นไงเป็นเท่าหมดละใดเป็นรักเป็น
เป็นเฒ่าแก่เลย
เพิ่นอยากมาอยู่ได้
ฐานเฮอลูกเฮอหลานคำคำคำลูกคุณหลานละได้บัดนี้เด้อ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเพิ่นมัดแขน พาไปถ่ายบัตรเด้อ
เอาเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
เอาแหละพาไปถ่ายบัตรได้ไอ้ขาวเอ้ย
เอาผู้แข่ง
นมเอาเด้อลูกเด้อกราบเอา
ผู้แข่งเฮอลูกเสียหายกว่านี
กราบเอากราบพ่อ้พ่อกันเออ
หายกว่านี้ เออดีกว่าเขาเด้
จริงเอ้ยกราบพ่อเด้อลูกเด้อ
อคำ อายคุณหนอง
อืมพ่อ
จังไดก็
คำลูก
เจ้าได้
เป็นพ่อเจ้า
คุณหลานคำเฮือนคุณซานคำบานคุณเมืองเด้
โอ้ยคนละดีใจมาพ่อเราขอยันบ่พ่อเรา
อ เป็นล่มโพล่มไทร เออปลาเฮือลุงเฮืออายเฮือหนองเด้อบักหน่อยเอ้ยมันยืนมันยืนอยู่ดีมีแรงตบเอาลูกแต่กอดเอาลูกแดเอ
อืม อืม เอ้
อ
ยดีใจนะ
เอาละเด้
คอยละสิให้น้ำลานพี่น้องเอ้ย
อมีลูกมีเต่าได้เท่าเอ้ยกูบ่ได้เด้อ
อืม
หอมแก้มเพิ่นนะ
เป็นรักเป็นฐานได้เด้
ที่หายใจ
อเออ
คอยละสิให้น้ำเพิ่นแหม่
เออ
อืม
แต่นั่นได้มีแต่คือเก้ามาหลังก็ได้
พ่อเจ้าเด้อน่ะลูกเด้ออืม
เป็นเฮินเป็นซ่านเป็นรักเป็นฐาน
ให้แล้วบัดนี้โอ้ยไปสิให้นำ
โอกาสนี้ล่อมาต้องสิบกว่าปีพุ่นเลยเนาะ
เออเออ
แม่น
ลุงเนาะ
สิบกว่าปี
พ่อ
สิบกว่าปี
พ่อกับกับพุกกับเผาอยู่นั่นนี่หลานเนี่ยเออ
โอ้ย
อ่า
เพิ่นในเฮ็ดช่อง YouTube นั่นเด้อพ่อเพิ่นถ้าเบิ่ง
บ่ เออเออ
YouTube เป็นน่ะ
เออ
เอ้ยเฮ็ดช่อง YouTube
อันนั้นได้เพิ่นเฮ็ด YouTube เฮ็ดช่อง YouTube มีรายได้นำ
อืม
เออ
YouTube
อืม
ช่องเรือ
เฮ็ด
เฮ็ดนำกันกับยายให้แล้ว
เฮ็ดกับเพิ่นอยู่กับแม่เฒ่ามอนสองคน
สองคน
ช่องเรือยูทูบ
แม่น่ะไปอยู่น้ำกันเด้อแม่นั่นเพราะว่าแม่เพิ่นมีครอบครัวใหม่
อ่า น้องน้ำคิงยายหมอน
อ๋อนอนน้ำกิ่งยายหมอนเนาะ
พิมพ์เข้าไปโลดเพิ่นสิอัปเดตชีวิตเพิ่นซุมื้อ
อ่า บ้านนี้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่อกันช่อง
ผม ผม ผมละเฮ็ดเฮินพ่อก็ดีผมละเฮ็ดเฮินมือ
ลุงนภาเนาะพี่น้อง
เฮินมือ
ตลาดพี่น้อง ซื้อโอเลี้ยงก่อนห้อนแห้งอืมโอเลี้ยงสาวบาท
คำคงไฟของมันนู่
สิบห้าสิบหกปีสิบห้าปีเนาะบ่ได้พ่อเรา
อืมเออ
มานี่ก็ซุ่มมาได้บ่ฮู้ว่าสิพ่อหรือบ่พ่อ
เออ ซุ่มมาถามน้องมันก็ต้องพอแล้วกันอยู่นี่ฮะมันบ่ไปใส่คำบ่ตายป้ากันฮะ
แมน แมนค่ะ ใครอยู่โชคดีได้เจอเรา
เออ
เขาไปเฮียนเรามาแล้ว
อืม อืม
ไปถามพี่น้องเพิ่นเพิ่นเลยว่ามาเฮ็ดเรื่องอยู่ที่
แม่น แม่เราน่ะเป็นเอื้อยข่อย
เออ โอ้
เป็นเอื้อยแท้ๆนี่แหละ
เออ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 
จ้ะพอคุยกันตกลงกันแล้วเรียบร้อยก็มาเจอกันที่ร้านนัดพบอาหารอาหารตามสั่งนะคะ ทุกคนอืมข่อยก็หิวพอดีพุ่นมานะพากันมากินข้าวกินน้ำเด้อบาทนี่อืมกินข้าวกินน้ำกันนะคะคนเอา
โอ้ยขอบลูก
กินสิคะ
แล้วตอนนี้พ่อเพิ่นสิมาเลี้ยง
ครับพี่น้อง
ไปเอาอาผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว
วันนี้ก็ พาพ่อกับลูกมากินข้าวเนาะโดน
เอาอันสั่งเป็นอาจารย์แหละของใครของมันโลดกินง่ายดี
จักจักปีนี่ไอ้ขาวที่บ่ได้พ่อกับอันน้องคิงเนี่ยครับ
ต้นนะเป็นอนุบาลอนุบาลาลสามอยู่นี่แหละ
อ่า
ถ้ากันถ้ากันอย่างเป็น
เออ
ตั้งแต่อนุบาลสามนี่ก็
อนุบาลสามหรืออนุบาลสองนี่แหละ
แต่ที่แน่ๆสิบกว่าปีได้เนาะอ้ายเนาะ
จ้า
สิบกว่าปีได้พี่น้อง
เพราะว่า
ตอนนี้ก็ได้ดอก
เข้าโรงเรียนตอนนะครับสี่ปีนี่แหละ
โอ้ครับ เดี๋ยวนี้ก็น้องคิงอายุเท่าไหร่ก่อนน้องลิลลี่สิบห้ากับสิบเอ็ดปีย่างขี่ไร่
เห็นมันเห็นเห็นมันให้ผมผมมีพวกอะไรนี่
บ่เลย สิบสาม
พอพัดจะกินหยังสั่งเลยเพชรเจ้ากินหยังจะเอาพัดหยัง
สิบสามมันว่าล่ะ เออเออเอา บอไอไอดีใจไอเห็นไอขาวกับน้องลิลลี่เนาะแต่ว่าเพิ่นได้ลูกสาวเด้ <laughs> บ่แม่น
ของหนูก็เอาผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวเด้อ
บ่แม่นลูกชายเด้อ เออพี่น้อง
แล้วก็เอาข้าวผัดข้าวผัดรวมหนึ่ง
ฮะ เอาพี่น้องเดี๋ยวให้รอสั่งอาหารก่อนว่าเนาะพี่เนาะ